แฮร์รี่
ให้ตายสิแฮร์รี่ มันไม่ตลกเลยนะ
ตอนนี้นะครับช่อง Vazup ของเราเนี่ยได้เปิด Super Thanks แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่คำว่าขอบคุณข้างใต้คลิปของเราและเลือกที่จะให้เราตามที่ใจเพื่อนๆต้องการที่จะให้ได้เลยนะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรามาโดยตลอดและขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ Super Thanks นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจและคอยดูของพวกเราอยู่สม่ำเสมอ ขอบคุณครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพบกับบทความจาก Wizarding World กันกับเรื่องของสิ่งที่เราคาดการณ์ผิดทั้งหมดในแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้โห หายก็ไม่อย่างยาวนานแล้วนะครับกับเรื่องราวคอนเทนต์ของแฮร์รี่ พอตเตอร์ หลังจากที่เรานะครับไปแวะเวียนเที่ยวคอนเทนต์เรื่องอื่นกันมา ทั้งเรื่องอวตารและก็เรื่องราวของเกมต่างๆหลังจากที่แวะไปบ้านอื่นมาสักพักหนึ่งนะครับก็รู้สึกคิดว่าผมเนี่ยคิดถึงบ้านหลังเก่าอย่างแฮร์รี่ พอตเตอร์และวันนี้ครับผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกันเรื่องราวที่เราเองนะครับต่างเคยคิดว่ามันต้องจบแบบนี้แน่ๆเลยแต่แล้วครับมันกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าโดยความที่ในตอนนั้นภาพยนตร์หลายๆเรื่องอาจจะไม่ค่อยมีแนวแนวแบบหักๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ก็เอาเถอะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันให้หายคิดถึงกันหน่อยแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่จะกลายเป็นคู่รักกันเปิดฉากด้วยอันนี้เลยครับก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นโอ้โหนางเอกแน่นอนเฮอร์ไมโอนี่ในสมัยนั้นนะครับหนังแนวนั้นพระเอกก็ย่อมคู่กับนางเอกอยู่เสมอครับก็ตามยุคตามสมัยเนาะหลายต่อหลายครั้งครับที่ทั้งสองคนเนี่ยชอบทำให้เราคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่นี่แหละคู่กับแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฉากกอดกันหรือฉากนั่งด้วยกันอะไรประมาณพวกนี้ก็มีมากมายครับก็นั่นแหละครับใครจะไปคิดครับว่าแฮร์รี่จะไปจบลงที่ผู้หญิงคนอื่นโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวเอกสองคนเป็นผู้ชายนางเอกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนางเอกเนี่ยนะครับมักจะคู่กับพระเอกเสมอเลยแต่มันก็จะมีอยู่บางทีนะครับที่จะมีสัญญาณแปลกๆเข้ามาจำตอนฮิปโปกริฟได้ไหมครับที่เฮอร์ไมโอนี่จับมือรอนโอ้โหความรู้สึก feel นั้นมันก็ <laughs> ไม่เลวเลยนะจนแล้วจนรอดครับสุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็จบลงเอยด้วยกันอยู่ดีทั้งรอนและเฮอร์ไมโอนี่ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถึงต่อให้หนังจบลงแบบนั้นแต่ก็ยังมีกระแสอยู่บ้างพอสมควรเลยครับว่าทำไมอ่ะทำไมไม่ให้แฮร์รี่คู่กับเฮอร์ไมโอนี่หรือบางทีก็ถึงขั้นกระโดดไปถึงกับว่าเดี๋ยวรอนนะก็จะเลิกกับเฮอร์ไมโอนี่และสุดท้ายแล้วก็เป็นแฮร์รี่นี่แหละที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจของเฮอร์ไมโอนี่เองแต่ก็ขอให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าทุกวันยันปัจจุบันนี้รอนและเฮอร์ไมโอนี่นั้นก็ยังคงดีกันอยู่ครับแถมตีกันทุกวันอีกด้วยซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าไม่ใช่คู่เดียวนะเพราะว่าอันที่จริงแล้วนะครับในเรื่องเนี่ยยังมีเนวิลล์ ลองบัตท่อมและก็ลูน่าเลิฟกูดอีกด้วยที่หลายๆคนต่างคิดว่าพวกเขาชอบกันจบแบบ happy เปล่าครับท้ายที่สุดแล้วลูน่าก็ไปคบกับหลานของนิวส์ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ยังไม่ตายอาจารย์ใหญ่ที่ฝีมือโคตรเก่งขนาดนี้ไม่มีทางตายได้หรอกครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ฟื้นคืนชีพมาอย่างแน่นอนถ้าไม่แกล้งตายแล้วโวลเดอมอร์ก็ไม่กลับมาหรอกครับมันเป็นแผนที่วางเอาไว้และสุดท้ายนะอัลบัสจะโผล่มาแบบเท่ๆช่วยแฮร์รี่ที่หลังสรุปก็คือตายจริงครับไม่มีคาถาชุบชีวิตไม่มีการฟื้นคืนชีพใดๆทั้งสิ้นพวกผู้คนที่คิดแบบนั้นนะครับหลังหักกระจายแน่นอนว่ารวมไปถึงกับผมด้วยตอนอ่านหนังสือนะครับก็แบบโอ้โหตาแก่แผนสูงนะเอาจริงเปล่าครับแอกผมเคยคิดถึงขั้นที่ว่าไม่แน่นะครับว่าซีเรียสเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับอัลบัสโดยซ้ำครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราคิดแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราผูกพันกับตัวละครพวกนี้มากครับจนไม่อยากให้ตัวพวกเขาเนี่ยตายจริงๆแต่อย่างไรเลยก็ตามนะครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็เคยพูดเอาไว้ครับว่าคนที่เรารักเนี่ยไม่เคยจากเราไปจริงๆหรอกซึ่งมันก็จริงนะครับพอผมเองก็แอบอิจฉาโลกเวทมนต์ด้วยซ้ำเพราะว่าถึงยังไงแล้วแฮร์รี่ พอตเตอร์ก็ยังคงได้คำปรึกษาจากรูปของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ตลอดเวลาครับแม้ว่าตัวของอัลบัสจะตายไปแล้วแต่ที่น่าเศร้าก็คือโลกของเราไม่มีครับแม้ว่าตัวผมเองจะพยายามคุยสักกี่ครั้งแต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งเลยครับที่จะได้คำตอบกลับมาแต่ก็เอาจริงๆนะครับถ้าตอบกลับมาผมก็วิ่งหนีอยู่ดี แฮร์รี่ พอตเตอร์จะกลายเป็นครูสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด อันที่จริงแล้วนะครับไม่ใช่แค่ครูสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดหรอกครับเพราะผมคิดถึงขั้นที่ว่าเขาอาจจะเป็นอาจารย์ใหญ่เลยด้วยซ้ำก็หนังมันฮอกวอตส์นะครับถ้าแฮร์รี่ไม่เป็นครูแล้วล่ะก็จะเป็นอะไรอ่ะในเมื่อเขาเก่งชนะจอมมารเลยด้วยซ้ำนะดีกรีไม่ธรรมดาโดยความรักที่มีต่อฮอกวอตส์นั้นฟันธงครับแฮร์รี่ พอตเตอร์จะต้องเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแน่นอนหรือไม่ก็อาจารย์ใหญ่สรุปครับแฮร์รี่ไม่ได้เป็นครูแต่เขากลับกลายเป็นมือปราบมารครับพอคิดทบทวนดูแล้วเออว่ะก็เหมาะกับเขาจริงๆอะเนาะมือปราบมารไปทำงานภายใต้กระทรวงฐานมั่นคงเออทำไมตอนนั้นเราไม่คิดแบบนั้นผมไม่น่าไปคิดเยอะแยะเลยว่าจะเป็นแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นและผมก็แอบคิดนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยในข้อนี้น่าจะตรงกับผม เนวิลจะเป็นคนฆ่าเบลลาทริกเลสแตง ศัตรูประจำตระกูลผู้ที่มีความแค้นมาอย่างยาวนานกับบ้านของลองบัตทอมถ้าจะจบด้วยมือของคนในตระกูลก็ดีนะครับเพราะว่าฉากแรกเลยนะครับที่พวกเขาทั้งสองคนได้เจอหน้ากันพวกเขาก็มีท่าทีว่าจะซัดกันตั้งแต่แรกแล้วครับมีปูมหลังมี story ความแค้นก็เหมาะสุดแล้วครับถ้าเบลลาทริกจะตายจากใครสักคนหนึ่งก็ฝีมือเนวิลนี่แหละครับเหมาะสุดแล้วสุดท้ายครับจบที่นางลูกหมาก็มาตายคามือของคุณแม่มอลลี่อยู่ดีแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่หรอกครับเบลลาทริกจริงๆแล้วโหดมากๆเลยนะครับถ้าจะเอามาสู้จริงๆแล้วแล้วก็คุณแม่มอลลี่นี่แหละเหมาะสุดแล้วครับ เรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความฝัน หลายๆคนนะครับผมคิดว่ามีนะที่คิดว่าแบบนี้เรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้วหนังแบบนี้ก็มีด้วยนะครับอย่างหนังที่มีชื่อว่าแพนลบายวินซึ่งทุกวันนี้นะครับเรายังแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าสรุปแล้วน้องคนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งนั่นก็อาจจะส่งผลถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ครับในภาคแรกใครจะคิดครับอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาเอ้าเป็นพ่อมดทั้งๆที่ตัวเองนะครับเป็นตัวอิจฉาอยู่ห้องใต้บันไดมาโดยตลอดใครจะไปคิดครับว่าอยู่ดีๆจะมีจดหมายเข้ามาแล้วบอกว่าคุณคือพ่อมดนะแล้วก็มีใครสักคนหนึ่งพาเขาเข้าสู่โลกเวทมนต์ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็รอแบบนั้นนะครับอายุมาถึงขนาดนี้แล้วจดหมายสักใบก็ไม่มีนอกจากหนี้บัตรและก็เป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดเหมือนกับผมเช่นกันจากเด็กห้องใต้บันไดสู่จอมพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเรื่องราวมันก็เป็นเรื่องที่เพ้อฝันครับแต่สำหรับแฮร์รี่เขาดันเป็นคนที่โชคดีจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วในข้อนี้ก็ถือว่าจบลงด้วยดีครับเรื่องราวที่เราพูดกันมาทั้งหมดนั้นนะครับบอกตามตรงเลยว่าสนองนี้ตัวเองครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเล่าเรื่องราวของแฮร์รี่ พอตเตอร์เพราะว่าตัวของผมเองนั้นตื่นเต้นมากๆครับกับเกมที่มีชื่อว่า Hogwarts Legacy ผมอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วครับอยากจะให้วันพรุ่งนี้เกมเปิดเลยด้วยซ้ำก็เลยต้องหาวิธีดับความอยากนั้นครับโดยการที่ว่าหาเรื่องราวของโลกเวทมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแต่เอาจริงๆเลยนะครับการกระทำแบบนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรเลยครับจากการราดน้ำมันเข้ากองไฟที่มันยาวแปดเมตรเพราะผมรู้สึกยิ่งอยากเล่นเข้าไปใหญ่เลยครับแต่ยังไงซะ เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆคอนเทนต์ Harry Potter ก็ยังคงต้องมีต่อไปแต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อเพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ